สวรรค์ของคนรักหมูกรอบฟังทางนี้ ขอนแก่นจัดเต็มชาพาไปบ้านคนรักหมูกรอบบรรยากาศที่ร้านร่มรื่นน่านั่งมากทุกคน มีมุมให้ถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะจ๊ะ เมนูที่ร้านเยอะมาก ทุกคนดูความหมูกรอบของร้านนี้สิ น่ากินมาก ไหนๆก็มาถึงที่แล้วก็จัดไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มโต๊ะจุกๆแบบนี้ไปเลยจ้าวู้ฮู้ special มันนะคะ ก็จะเป็นเมนูนี้เลยต้มยำหมูกรอบหม้อไฟจ้า แต่ชาบอกพี่คะใส่ถ้วยมาเลยค่ะ ไหนลองชิมดูสิอื้อหือจะบอกว่าอร่อยมาก ดิ้นไปเลย นี่ก็จะเป็นเมนูหมูกรอบสับนะคะ ทุกคนก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือก สาม อย่างนะคะ จะบอกว่าอร่อยทั้ง สาม อย่างเลยเด้ออยากให้ทุกคนต้องลองมันฟินมากมันจึ้งมากหมูกรอบกรอบมาก คนรักหมูกรอบก็คือต้องลองแล้วแม่บอกเลยไม่ลองคือพลาดจ้าแม่เอ้ยเมนูนี้ก็จะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ ทุกคนอร่อยจนอยากจะขิดเลยจ้าแม่ นี่ก็จะเป็นเมนูคะน้าหมูกรอบนะคะ โอ้โหเต็มปากเต็มคำอร่อยไม่ไหวเลยอะเมนูนี้ชารักมากค่ะตำถั่วหมูกรอบโอ้ยฟินมากอะมีไข่ด้วยเยิ้มขนาดนี้ ผู้ใดว่ากินก็คือผ่านเด้อจ้าเด้อบอกเลยอีหลี นี่ก็จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะคะ เมนูหมูกรอบหวานอะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเอาไปเลย สิบ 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 ไม่หักค่ะ ที่ร้านก็จะมีน้ำส้มที่ทำเองด้วยนะคะ ทุกคนน้ำส้มก็คือ นี่ดูความเนื้อส้มจ้าอร่อยมาก พิกัดร้านนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามปั๊มเชล เอส พี ถนนมาริวันนะคะ ตามไปกินกันเยอะๆบอกเลยว่าไม่ผิดหวังกรอบทุกชิ้น อร่อยทุกคำสมคำล่ำลือจริงๆ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามช่องขอนแก่นจัดเต็มให้ชาด้วยนะคะ